สวัสดีครับ ผมแจ็คสามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ อ่า อี พี ที่ สิบสอง ที่ ที่ผมได้ลงแหวนข้างสิงห์หรือแหวนข้างเสือของหลวงพ่อนะครับ แหวนวงนี้นะครับ ข้างสิงห์นะครับ ข้างหรือข้างเสือนะครับ ที่ผมเคยลงไว้ว่า อ่า ประวัติสร้างยังไง วิธีดูยังไงนะครับ ส่วน อี พี เนี้ยพอดีจังหวะมี อ่า เอฟ ซี นะครับ ได้ส่งประวัติ อ่า เกี่ยวกับประสบการณ์ของแหวนรุ่นนี้นะครับ รุ่น อ่า ข้างสิงห์หรือข้างเสือนะครับ ลงไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนสิบ ปีชวด นี่นะครับ ใน ในคอลัมน์เหนือฟ้าใต้บาดาลของก้องกังฟูนะครับ อ่า เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ห้าพัน ฟุต ร่มไม่กาง ไม่ตาย เดี๋ยว อี พี นี้เดี๋ยวผมจะมาอ่านตามเนื้อหานะครับ ในเนื้อหาที่ ที่ได้กล่าวถึงนะครับ ในคอลัมน์เหนือฟ้าใต้บาดาลน่ะ อ่า เริ่มเลยนะครับ อ้าว ผู้ใหญ่น้อม สวัสดี วันนี้จะไปไหนล่ะ แต่งตัวซะเรียบร้อย เคร่งขรึมเชียว ผู้ใหญ่น้อมก็ตอบว่า ก็จะไปงานศพไอ้ทิดหมีมัน มันตกต้นชะอมลงมาตายเมื่อวานนี้ วันนี้เขามีสวด เราเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องไปดูแลงานมันหน่อย เป็นคำพูดถามไถ่ทักทายกันระหว่างผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร กับลูกบ้านอาวุโสท่านหนึ่ง ที่ได้พูดถึงลูกบ้านผู้เคราะห์ร้าย ปีนขึ้นไปเก็บชะอม แล้วเกิดอุบัติเหตุหล่นลงมา ทั้งๆที่จุดตกหรือต้นนั้นสูงจากพื้นดินไม่กี่เมตร เรื่องและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าหากว่าการตกลงมาจากที่สูงกว่านี้แล้วไม่ตาย ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้เกิดกับ สิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์ ผู้เป็นลูกเขยของนายน้อมวิมล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลสามง่าม อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตรนั่นเอง เหตุการณ์ที่สร้างความตกอกตกใจและงุนงงนี้ สิบเอกธีรพงษ์แช่มหลวงอายุ สามสิบหก ปีเล่าว่า อ่า เป็นทหารกองร้อย ลาดตระเวนระยะไกล พลหนึ่ง แจ้งวัฒนะดอนเมือง กทม ได้เล่าว่า ณ วันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขณะที่เขากับเพื่อนๆในกองร้อย ซึ่งมีสิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์ ร่วมอยู่ด้วย ได้ออกไปฝึกโดดร่มตามหลักสูตรของกองทัพอากาศ ที่กองบิน สี่สิบสอง จังหวัดลพบุรี การโดดร่มในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบหก ในระยะความสูงที่ ห้าพัน ฟุต ในขณะที่ร่มของผมกำลังลอยอยู่ในอากาศนั้น ก็มีร่มของผู้ฝึกรุ่นเดียวกันนั้นหมุนคว้าง พุ่งลิ่วแซงผม ลงสู่พื้นดินเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว หลายคนที่มาโดดร่มรุ่นเดียวกัน คิดว่าสิ่งที่ดิ่งดิ่งลงสู่พื้นล่างนั้นเป็นเพียงร่มที่คัดทิ้งเท่านั้น ผมไม่มั่นใจเพราะว่ามันเร็วเหลือเกิน แต่มีจิตสังหรณ์ว่ามีคนติดลงไปกับร่มนั้นด้วย ผมจึงบังคับร่มให้ลงไป ตก ในส่วนที่ร่มตก ซึ่งห่างจากจุดที่กำหนดให้นักโดดร่มลงประมาณ สองกิโลเมตร พอลงไปถึงจึงรู้ว่าเป็น สมพงษ์เพื่อนรักของผมเอง ตอนนั้นผมงงไปหมด และรู้สึกเสียใจมาก และหลังจากนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็บินกลับมารับสมพงษ์ไปส่งโรงพยาบาลอนันทมหิดล ตอนนั้นใครๆก็คิดว่า ชีวิตของสิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์ ไม่รอดแน่ ข่าวได้ลือสะพัดไปอย่างรวดเร็ว ญาติพี่น้องของผู้ประสบอุบัติเหตุต่างก็รุดไปที่โรงพยาบาลอนันทมหิดลอย่างรวดเร็ว ในจำนวนนี้ก็มีนางมาลัยปัญญาพิมพ์ผู้เป็นภรรยา กับนายน้อม วิมลผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่พ่อตารวมอยู่ด้วย แพทย์ได้บอกอาการแก่ญาติและผู้บังคับบัญชาว่า อาการของสิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์อยู่ในขั้นโคม่า ตายกับรอด ห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าหัวกะโหลกส่วนขวาด้านหน้าร้าว เลือดคั่งในสมองแขนหัก ถ้ารอดได้ ประสาทจะทำงานได้ไม่เหมือนเดิม สร้างความโศกเศร้าให้แก่ญาติมิตรลูกเมียเป็นอย่างมาก แต่ กลับตาลปัตร ณวันนี้อาการของสิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์กลับดีวันดีคืน แขนที่เอ็กซเรย์ว่าหักนั้นก็หายเป็นปกติดี ย้อนเวลากลับไป วันที่เกิดเหตุ สิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์อายุ สามสิบสอง ปี ได้เล่าว่า ณวันนั้นเป็นวันที่อากาศสดชื่น อากาศเปิด เปิด ท้องฟ้าโปร่ง ลมปกติ เฮลิคอปเตอร์ได้นำผู้โดดร่มขึ้นสูงในระดับ ห้าพัน ฟุต ผมได้โดด ลงมาลอยตัวอยู่ประมาณ ห้า วินาที มองดูที่เข็มวัด ระยะความสูงที่ สามพันห้าร้อย ฟุต จึงได้ดึงร่ม แต่สปริงที่ดึงร่ม ใหญ่เฉออก ร่มนำได้พุ่งมาพันที่แขน ส่วนร่มใหญ่นั้นกางเพียงครึ่งเดียว ผมรู้สึกในชาตญาณทันทีว่าเกิดอันตรายแก่ตนเองแล้ว ต้องพยายามกางร่มและคัดร่มทิ้ง ขณะนั้นอยู่ในความสูงที่ สามพัน ฟุต แต่จะแก้ไขอย่างไรก็ทำไม่ได้ ร่างของผม ดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว ฟ้าที่สว่างโดยทั่วไปมีความรู้สึกว่ามันมืดลง ตอนนั้นผมไม่รู้สึกอะไรแล้ว ได้แต่เอามือกุมประสาทประสานที่คอ ทำท่าเก็บคองอเข่า ในใจคิดถึงบุญคุณ บุญคุณพ่อบุญคุณแม่ พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มภัย แต่วูบทุกสิ่งทุกอย่างก็มืดสนิท มาตาสว่างเอาที่ห้อง ไอ ซี ยู สิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นพลังงานในการทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้มีปาฏิหาริย์ทั้งผู้ใหญ่น้อมวิมลและสิบเอกสมพงษ์ปัญญาพิมพ์ ผู้เป็นพระเอกมั่นใจว่าคือแหวนของหลวงพ่อขวัญหรือหลวงตาขวัญ ซึ่งเป็นรุ่นหัวสิงห์ สร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนั้น ราคา ที่วัดให้เช่า ไว้เพียง สิบ บาทเท่านั้นเอง ผู้ใหญ่น้อมจึงนำความไปเล่าเรื่องอภินิหารของแหวน โดยใช้วิธีเขียนใส่กระดาษให้หลวงพ่ออ่าน เนื่องจากว่า เวลานั้นท่านอายุได้ เก้าสิบ ปีแล้ว หูเริ่มตึงพูดคุย ด้วยก็ไม่ได้ยิน ให้หลวงพ่อขวัญที่วัดบ้านไร่อำเภอสามง่ามได้รับรู้ และนานหลายวัน กว่าท่านจะเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบาว่า มันไม่ใช่อภินิหารหรือบารมีของหลวงพ่อหรอก มันอยู่ที่กรรมเก่าและกรรมดีที่ปฏิบัติกัน ทำดีก็มีสิ่งดีคุ้มครอง แม้ว่าท่านจะบ่ายเบนและปฏิเสธอย่างนี้ ก็หาได้ยับยั้งคนทั้งหลาย ที่เข้าเรียงคิวให้เถรา จารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาวัยเก้าสิบประพรมน้ำมนต์ให้ในแต่ละวันอย่างไม่ขาดสาย ด้วยความเลื่อมใสและแรงแห่งศรัทธา สิทธิกรเต็งเกียรติตระกูลรายงาน เป็นไงบ้างครับประสบการณ์แหวน รุ่นนี้ได้ออกหนังสือพิมพ์ อ่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ โหผ่านมาหลายปีมากนะครับ ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ เป็น นี่ครับคอลัมน์เหนือฟ้าใต้บาดาลของก้องกังฟู ห้าพัน ฟุตร่มไม่กาง ไม่ตาย นี่ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์เมื่อสมัย เมื่อสมัยหลายปีแล้วนะครับ ดูอีกทีนะครับ แหวนรุ่นนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่ครับแหวนด้านหน้าก็จะเป็นหน้าท่านแล้วก็ลงยานะครับ ข้างจะเป็นข้างสิง สิงโต หรือคล้ายหน้าเสือนะครับ บางคนก็เรียกข้างเสือนะครับ แต่ผมมันเรียกข้างสิง นี่นะครับ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อขวัญนะครับ ก็จะมีลงยาสีนี้ นี่นะครับ ส่วนประวัติการสร้างผมก็น่าจะบอกไว้ใน อี พี ที่สิบสองครับ ลองไปเปิดย้อนดูได้นะครับ นี่นะครับข้างสิง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านตกเครื่องบินแล้วร่มไม่กางนะครับ ไม่ตายนะครับ เป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับ นี่นะครับ ยืนยันได้เลยครับ เพราะเป็นของ อันนี้หนังสือพิมพ์ตั้งแต่ปีสามเก้านะครับ ครับ ยังไง อี พี นี้ที่สิบสามก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลในรุ่นอื่นๆ หรือว่าประสบการณ์ในรุ่นต่างๆ เดี๋ยวผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังอีกรอบนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม